มงลงน้ำเงินอ๋อมแอมบิว สวย สาม บี มิสแกรนด์สตูลพังงาพัทลุง สองพันยี่สิบสาม ผ่านพ้นไปแล้วล่ะค่ะสำหรับเวทีการประกวดมิสแกรนด์สตูลพังงาพัทลุง สองพันยี่สิบสาม โดยผู้บริหารมากความสามารถ คุณขจีสุวรรณวงศ์กรรมการผู้จัดการบริษัท The Night Group อสังหาริมทรัพย์ The Night โครงการบ้านเดี่ยวทาวน์โฮม พร้อมควงแขนดรฮารี นายแพทย์นวสวัสดิ์เสนีวงศ์ณอยุธยา ได้เนรมิตค่ำคืนที่สวยงาม ทุ่มงบจัดงานประกวดมิสแกรนด์สตูลพังงาพัทลุง สองพันยี่สิบสาม อย่างยิ่งใหญ่ ณ โรงละครเคแบงก์สยามพิฆเนศ พร้อมแสดงความยินดีกับสามสาวมงลง น้ำเงินอ๋อมแอมบิว สวย สาม บี มิสแกรนด์สตูลพังงาพัทลุง สองพันยี่สิบสาม พร้อมไปคว้ามงทองบนเวที MissGrandThailand สองพันยี่สิบสาม พร้อมไฮไลท์พิเศษ นำทีม ไฮดี้ หนูดี ใบเตย จิจิ ตัวแทน MissGrandThailand สองพันยี่สิบสอง เข้าร่วมงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ
บ้างได้มงแล้ว
อ่ะก็
ดีใจดีใจ
เออดีใจมากค่ะ
ค่ะ
ทุกคนก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็รู้สึกภูมิใจกับรางวัลที่ได้รับค่ะ แล้วก็เต็มที่กับทุกที่จริง ๆ แล้วก็เต็มที่กับทุกกิจกรรมกับกองจริงๆ แล้วก็ขอบคุณดรแฮร์รี่แล้วก็พี่กิฟต์นะคะ ที่มองเห็นศักยภาพในตัวหนู แล้วก็เลือกหนูเป็นตัวแทนจังหวัดสตูลนะคะ
ค่ะอ่ะหนูละคะ
ค่ะหนูก็ดีใจค่ะ เพราะว่าเคยผ่านการประกวดมาแล้วหนึ่งเวที แต่ก็ได้แค่รองหนึ่งแล้วก็พัฒนาตัวเองในทุกๆวันค่ะ เพื่อที่จะมาคว้ามงสำหรับเวทีนี้ค่ะ
ค่ะอ่ะน้ำเงินละคะ
ก็ดีใจเหมือนกันค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกเลยว่าวันนี้จะเอ่อสละสิทธิ์รองหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้ได้มงแล้วค่ะแม่ๆ
เออ คือทุกคนก็เคยแบบเป็นรองหนึ่งมาหมดทุกคนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มามงเวทีนี้
ค่ะเอาคุณกิ๊ฟวันนี้เป็นยังไงบ้างครับการตัดสินยากไหมคะ
กัน
วันนี้เป็นการตัดสินที่ยากมากๆเลยนะคะ เพราะว่าน้องๆทุกคนเนี่ยสวยแล้วก็เก่งแล้วก็มีศักยภาพกันทุกคนนะคะ มีเสน่ห์โดดเด่นกันทุกๆคนเลย เป็นอะไรที่กรรมการทุกท่านเนี่ยหนักใจมากๆแต่สุดท้ายค่ะ สิ่งที่เราได้มานะคะ นั่นก็คือค่ะ สาวงามที่มีความสวยงามแล้วก็มีประสิทธิภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านรูปลักษณ์ค่ะสมองทุกอย่างนี่ถือว่าน้องๆเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ
ค่ะคุณแฮร์รี่ล่ะคะ
ครับก็หนักใจมากๆเลยครับเพราะว่าทุกคนพยายามมากๆแล้วสู้มาตั้งแต่ตอนเริ่มต้นตั้งแต่เข้ากองเลยแล้วก็จนถึงวัน final เลยครับแต่ก็วัดกันที่หน้างานด้วยครับแล้วก็การเก็บคะแนนต่างๆครับก็น้องๆทั้งสามคนเนี่ยเต็มที่จริงๆครับ
อ่ะได้มีการวางแผนหลังจากนี้ไหมคะเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่เวทีใหญ่อะค่ะ
ก็วางแผนไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะลงประกวดแล้วนะคะ หนูอาจจะวางแผนไว้ก่อนหน้าเพื่อนๆด้วยซ้ำเพราะว่าปีที่แล้วหนูก็มงมิสแกรนด์ตราดไป แล้วก็ปีนี้ก็กลับมาแก้มือค่ะ แล้วก็ได้รับมงต่อจากพี่ใบเตยนะคะ ก็หนูเข้ากองใหญ่ไปหนูจะสร้างตำนานต่อพี่ใบเตยแน่นอนค่ะไม่ต้องกลัว
อ่าอ่ะหนูละคะ
ค่ะ ถึงออมแอมนะคะ จะได้เพิ่งเข้าวงการนะคะ ออมแอมก็จะพัฒนาตัวเองในทุกๆวันค่ะ จะหาแสงจะทำให้คนรู้จักได้อย่างแน่นอนค่ะ ในกองใหญ่แล้วเจอกันนะคะ
อ่ะน้ำเงิน
สำหรับน้ำเงินแล้วก็คงต้องอ้อนพี่ๆสื่ออะค่ะ เพราะว่าถ้าไม่มีพี่สื่อน้ำเงินคงไม่มีแสงใช่ไหมคะ ยังไงก็ฝากน้ำเงินแล้วก็เราทั้งสามคนไว้ด้วยนะคะ พี เอส พี ค่ะ
อ่ะคุณกิ๊ฟฝากจังหวัดหน่อยค่ะ
ค่ะสำหรับสตูลนะคะก็อยากจะฝากนะคะน้องๆที่เป็นตัวแทนของมงสตูลนะคะว่าวันนี้ค่ะน้องเก่งแล้วก็เยี่ยมมากๆเลยนะคะแล้วก็รวมถึงพังงาแล้วก็พัทลุงด้วยนะคะอยากจะฝากด้วยว่าขอให้ดูแลน้องๆด้วยน้องๆทุกคนน่ารักนะคะแล้วก็จะไปขอบคุณสื่อทุกคนเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
อ่ะคุณหมอค่ะ
ครับเอ่อก็ฝากพี่ๆสื่อทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้สนับสนุนนะครับว่าเอ่อฝากดูแลน้องๆทั้งสามท่านด้วยนะครับ เต็มที่แน่นอนแล้วก็น่ารักมากๆทำงานร่วมกันได้ครับ
โอเคอะไรคือสิ่งที่ทำให้เรามาจับกับการเป็น พี ดี Miss Grand ในครั้งนี้คะ
คือจริงๆอ่ะมีความชอบส่วนตัวเกี่ยวกับการประกวดนางงามอยู่แล้วค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยกิฟเองก็เป็นคนสตูลกิฟก็อยากจะสนับสนุนจังหวัดสตูลแล้วก็รวมถึงเผยแพร่การท่องเที่ยวต่างๆอยากให้คนเนี่ยรู้จักจังหวัดสตูลมากขึ้นนะคะรวมถึงจังหวัดใกล้เคียงค่ะพัทลุงแล้วก็พังงาตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นจังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะอ่าแล้วก็มีสิ่งดีๆอีกเยอะแยะมากมายที่หลายๆคนเนี่ยยังไม่ทราบตรงนี้เราก็อยากจะเป็นการโปรโมทจังหวัดไปในตัวค่ะ
แน่นอนว่าวันนี้พอมาตัดสินน้องๆทั้งสามคนเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าวันนี้ลำบากใจมากๆเลยนะคะเพราะว่าน้องๆทุกคนเนี่ยสวยสมมงกันทุกๆคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยน้องๆทุกคนเนี่ยมีศักยภาพที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ
แน่นอนว่า
หลังจากนี้จะมีการต่อยอดกับน้องๆผู้เข้าประกวดที่ได้รับรางวัลยังไงบ้างอะคะ
มีค่ะก็คือน้องๆทุกคนนะคะจะได้รับการดูแลจากดรแฮร์รี่นะคะแล้วก็กิฟต์ค่ะในการดูแลนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิวพรรณนะคะทุกอย่างเนี่ยแฮร์รี่เขาจะเป็นคนที่ดูแลตรงนี้ค่ะแล้วก็รวมถึงค่ะน้องๆเนี่ยก็จะมีการฝึกฝนแล้วก็ซ้อมนะคะไม่ว่าจะเป็นการเดินรวมถึงค่ะบุคลิกภาพตรงนี้เนี่ยจะต้องมีการปรับกันอีกเยอะเลยค่ะ
จริงๆวันนี้ก้าวแรกของการเป็น พี ดี ของจังหวัดสตูลเห็นบอกว่าปีหน้าก็คือเราจะเต็มด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยก็อยากจะจัดของจังหวัดสตูลนะคะโดยเฉพาะเพราะว่าเหมือนที่ได้บอกไปเบื้องต้นนะคะว่าเราเป็นคนจังหวัดสตูลนะคะเราก็อยากจะให้บ้านเกิดของเราเนี่ยเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็รวมถึงหนึ่งที่เป็นสิ่งที่มีชื่อเสียงนะคะอยากให้ทุกคนเนี่ยในประเทศไทยแล้วก็ต่างชาติเนี่ยรู้จักด้วย
นะคะอ่ะอยากจะฝากบอกอะไรคุณผู้ชมหน่อยไหมคะให้ให้แบบว่าเป็นแฟนคลับกับน้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับแฟนคลับของน้องๆทุกคนนะคะก็สามารถติดตามได้ในเพจของมิสแกรนด์สตูลพังงาแล้วก็พัทลุงดรแฮร์รี่แล้วก็เดอะไนท์กรุ๊ปนะคะแล้วก็อย่าลืมค่ะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ